ส่วนเช้าวันนี้นะคะเราเริ่มกันที่การไปติดตามความเคลื่อนไหวของข่าวสารต่างๆนะคะที่รายการคืนความสุขให้คนในชาติของนายกก่อนนะคะเมื่อคืนนี้ทุกๆวันศุกร์นะคะก็มาคืนความสุขนะคะมาพูดถึงเรื่องของสถานการณ์บ้านเมืองแล้วก็นโยบายของคสชรวมไปถึงรัฐบาลด้วยนะคะนายกพูดหลายเรื่องนะคะพูดเรื่องของเทศกาลตรุษจีนด้วยนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ที่เป็นเทศกาลสำคัญของชาวจีนทั่วโลกและชาวไทยเชื้อสายจีนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะโยงไปถึงเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็ภาคของเศรษฐกิจนะคะที่สำคัญนะคะประเด็นที่พูดถึงกันเป็นเรื่องของสังคมเรื่องของการเมืองก็เป็นเรื่องของคดีทุจริตต่างๆนะคะมีหลายคดีที่เป็นคดีใหญ่ที่สังคมให้ความสนใจประชาชนก็ทวงถามนะคะคดีใหญ่ๆก็อย่างเช่นคดีของสจลนะคะคดียักยอกทรัพย์รวมไปถึงคดีของสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์นะคะที่มีเหตุยักยอกทรัพย์มูลค่ากว่าหมื่นล้านบาทนอกจากนี้ก็ยังมีการทุจริตจัดซื้อจัดจ้างซึ่งพอมีข่าวเรื่องของคดีทุจริต
ครับ ครับ
ออกมาค่อนข้างจะหนาหูทำให้ประชาชนหลายฝ่ายนะคะท้วงติงการทำงานว่าจะเร่งแก้ไขอย่างไรตกลงแล้วจะไปจับตัวผู้ที่กระทำผิดทุจริตมาลงโทษได้หรือไม่นะคะ
ครับ
นายกก็บอกว่ากระบวนการทางกฎหมายนั้นมีอยู่ก็ต้องชัดเจนโปร่งใสและเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมนะคะจะไปเร่งรีบร้อนไม่ได้นะคะตอนนี้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็ทำงานทำการอยู่นะคะ คือส่วนที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เกิดขึ้นก่อนที่คสช.จะเข้ามาควบคุมอำนาจด้วยนะคะ
ใช่ครับหลายคดีนะครับ
หลายคดีนะคะคือดังนั้นเนี่ยพอรับเข้ามาแล้วนะคะแก้ไขทีเดียวนะคะก็ต้องใช้เวลาซึ่งทางคสช.ก็ยืนยันนะคะว่าจะพยายามที่จะดำเนินคดีทุกอย่างให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมและโปร่งใส
ครับ
ส่วนการปราบปรามอาชญากรรมยาเสพติดนะคะทุกคดีจะยึดกฎหมายเป็นหลักนะคะนี่ก็คือสิ่งที่นายกชี้แจงเมื่อวานนี้ ส่วนคดีใหญ่ที่เป็นคดีซึ่งสังคมให้ความสนใจแล้วก็กระทบกับเงินของพี่น้องประชาชนจำนวนหนึ่งนะคะจำนวนมหาศาลเลยก็คือคดีของการยักยอกเงินในสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์นะคะความคืบหน้าทาง
ครับ ครับ
ดี เอส ไอ ก็ตรวจสอบเส้นทางทางการเงินแล้วเขาก็ต้องพูดคุยกันกับทางผู้เสียหายนะคะเมื่อวานนี้สมาชิกสหกรณ์บางส่วนนำโดยแกนนำชมรมฟื้นฟูสหกรณ์ธรรมนูญอัตโชตินะคะพร้อมกับผู้เสียหาย ยี่สิบห้า คนก็ทยอยเข้าให้ปากคำกับ ดี เอส ไอ ซึ่งผู้เสียหายที่รวมกลุ่มกันเนี่ยนะคะก็มีประมาณ สองพัน กว่าคน ความเสียหายเขาเล่าให้ฟังว่าเกิดจากการนำเงินไปฝากไว้กับสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์ประมาณกว่า ห้าพัน ล้านบาท อันนี้คือตัวเลขรวมๆกันนะคะ
ครับ รวมๆกันครับ
ใช่ผู้เสียหายทั้งหมดก็จะให้การกับ ดี เอส ไอ ส่วน ดี เอส ไอ ก็ต้องตรวจสอบแผนฟื้นฟูสหกรณ์ไปควบคู่พร้อมกันด้วยนะคะเพราะว่าสมาชิกสหกรณ์ก็บอกตรงๆนะคะว่ายังหวาดระแวงคือไม่ไว้ใจกระทั่งว่าผู้บริหารสหกรณ์ชุดปัจจุบันเพราะว่าปรากฏว่า
ครับ ครับ
ถ้าดูจากรายชื่อรายนามสมาชิกนะคะก็มีชื่อของสมาชิกหรือว่าชื่อของผู้บริหารชุดเก่ามาร่วมอยู่ด้วยเหมือนกัน
ครับ มาร่วมอยู่ในชุดใหม่ด้วย
ใช่ค่ะดังนั้นคือเขาก็ไม่ไว้วางใจก็ต้องบอกว่าก็น่าเห็นใจนะคะเพราะว่าเงินส่วนที่เป็นสหกรณ์เครดิตยูเนียนก็เป็นเงินของสหกรณ์ที่มาจากการระดมเงินของประชาชนบางคนเป็นเงินออมที่หวังว่าจะไปใช้ในยามแก่เฒ่า
ครับ ครับ อืมครับ
ก็คือไม่ใช่สหกรณ์ที่เกิดขึ้นจากการรวมตัวของกลุ่มที่เป็นกลุ่มของพนักงานของข้าราชการแต่ว่าเป็นการรวมตัวของการระดมเงินของประชาชนคนธรรมดาทั่วไปนะคะดังนั้นก็จะถือว่าเป็นความเดือดร้อน
ครับ
ส่วนทางรองผู้บัญชาการสำนักเทคโนโลยีและการตรวจสอบพลตำรวจโทปกรณ์สุชีวกุลนะคะก็บอกว่าประสานให้ธนาคารตรวจสอบกระแสการเงินย้อนหลังทั้งหมด เพื่อกำหนดตัวบุคคลนะคะว่าใครบ้างที่เกี่ยวข้องกับการรับโอนเงินจากสหกรณ์เงินที่หายไปหมื่นกว่าล้านนะคะไปโอนไปให้ใครใครเป็นปลายทางบัญชีไปอยู่ตรงไหน ส่วนนี้ทาง ดี เอส ไอ เองก็จะตรวจสอบอย่างละเอียดนะคะ ส่วนสำคัญเลยก็คือต้องไปตามเส้นทางการเงินที่อดีตประธานสหกรณ์สุภชัยศรีสุภอักษรนำออกจากสหกรณ์ด้วยการสั่งจ่ายเช็คนะคะเบื้องต้น แปดร้อยเจ็ดสิบแปด ฉบับแล้วก็มีบัญชีปลายทางที่เกี่ยวข้องถึง
ครับ
หกสิบเจ็ด บัญชีนะคะเมื่อมีความชัดเจนก็จะทยอยเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำนะคะส่วนสำคัญเนี่ยนะคะก็คงจะต้องไปตรวจสอบอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่บริจาคให้วัดพระธรรมกายค่ะ
ครับ ใช่ครับเพราะว่าก็มีส่วนหนึ่งเองนะครับที่มีการสั่งจ่ายเช็คไปถึงวัดพระธรรมกายนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างปปงนะครับสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินก็มีการเข้าไปตรวจสอบนะครับเรียกตัวแทนจากวัดพระธรรมกายเข้ามาให้ปากคำนะครับก็ไปพบนะครับว่าเงินที่มีการบริจาคมาเนี่ยทางวัดพระธรรมกายนะครับก็นำไปใช้ก่อสร้างศาสนสถานศาสนสถานต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้หากพิจารณาตามข้อของกฎหมายแล้วนะครับทางปปงเองก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปยึดทรัพย์นะครับเนื่องจากก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินของแผ่นดินนะครับซึ่งถ้าไปตรวจสอบกันล่าสุดนะครับเลขาธิการปปงครับพันตำรวจเอกสีหนาถประยุณรัตน์นะครับก็ระบุถึงการตรวจสอบนะครับติดตามธุรกรรมทางการเงินจากเช็คที่ทางคุณสุภชัยนะครับก็เป็นอดีตประธานสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทร์สั่งจ่ายให้กับวัดพระธรรมกายนะครับมูลค่ากว่าเจ็ดร้อยล้านบาททั้งในนามของวัดพระธรรมกายเองนะครับแล้วก็ในนามของเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายครับในส่วนของปปงนะครับถือว่าการตรวจสอบธุรกรรมนั้นจบลงแล้วครับก็พบนะครับว่ามีการสั่งจ่ายเช็คโดยคุณสุประชัยให้กับวัดพระธรรมกายจริงหลายครั้งด้วยกันก็ตกครั้งละประมาณสักหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับก่อนหน้านี้ทางปปงก็มีการเชิญเนี่ยตัวแทนของวัดพระธรรมกายนะครับมาให้ปากคำก็พบว่าเงินทั้งหมดถูกนำไปสร้างศาสนสถานแล้วนะครับซึ่งทางวัดพระธรรมกายเขาก็มีการนำเอกสารต่างๆนะครับมายืนยัน
ค่ะ อืม ค่ะ
ปปงก็เรียกดูเอกสารความเคลื่อนไหวทางการเงินจากธนาคารเพื่อเข้าไปตรวจสอบ ก็พบนะครับว่าเงินทั้งหมดนั้นนำไปใช้ก่อสร้างจริงนะครับ อย่างที่วัดพระธรรมกายได้มีการให้ข้อมูลนะครับ
อืม
ซึ่งหากดูกันตามข้อกำหนดทางกฎหมายคุณวรินทร์มาศคุณผู้ชมครับ ก็มีการระบุนะครับ
ค่ะ
กฎหมายนี่ระบุเลยนะครับว่าที่ธรณีสงฆ์ศาสนสถานนะครับ ถือเป็นทรัพย์ของแผ่นดิน ก็ทำให้ปปงไม่สามารถที่จะยึดทรัพย์ที่เป็นของแผ่นดินได้ กรณีถือว่าแตกต่างกับที่มีการไปยึดรถยนต์ Lamborghini ของคุณบอยปกรณ์นะครับ ที่เป็นดาราชื่อดังนะครับ เพราะอันนั้นถือว่าเป็นทรัพย์ส่วนบุคคล
อืม
ก็แตกต่างกันนะครับ
ค่ะ
แม้ว่าจะมี ในเรื่องของการกระทำผิดที่เหมือนกันอยู่ แต่ก็เป็นทรัพย์อันนั้นถือว่าของวัดพระธรรมกายนี่เป็นทรัพย์ของแผ่นดินไปแล้ว แต่ของคุณกรณีคุณบอยเป็นทรัพย์ส่วนบุคคลก็แตกต่างกันไป
ค่ะดังนั้นของวัดพระธรรมกายนะคะแม้ว่าจะพิสูจน์ว่าเป็นทรัพย์ที่มาจากการกระทำความผิดจริงมาจากการยักยอกเงินจริงนะคะเป็นเงินผิดกฎหมายแต่ว่ายึดไม่ได้นะคะนี่ก็เขาก็ชี้แจงออกมาเช่นนี้นะคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ